เจาะลึกปกฉลาก งวดนี้มีเฮ สวัสดีครับสมพร Channel S1 ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะกดติดตามคำว่าติดตามด้านขวามือ ใช้นิ้วจิ้มลงไปให้หายเป็นสีดำนะครับจากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้นแล้วก็กดแชร์ แชร์ไปยังแพลตฟอร์มที่ท่านมีนะฮะหรือ นะครับแพลตฟอร์มอื่นๆก็ได้นะฮะคุณผู้ชม และที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมด เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะฮะเวลาหนูลงคลิปวิดีโอก็จะไปแจ้งเตือน ที่หน้าฟีด YouTube ของทุกท่านนะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยว ผมจะพามาเป็น วิเคราะห์นะฮะหน้าปกฉลากถึงจังหวัดชลบุรีนะฮะแล้วก็แก่นฉลากนะฮะแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันของ ตัวเลขหน้าปกฉลากด้วยนะฮะคุณผู้ชม ก็ ดูเป็นแนวทางนะฮะคุณผู้ชม ต้องขออภัยนะครับ เสียงที่ไม่เหมือนเดิมนะฮะเนื่องจากช่วงนี้นะฮะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะคุณผู้ชมฝนตกค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะฮะ ก็ทำให้เกิดหวัดลงคอนะฮะเสียงก็อาจจะเปลี่ยนไป นะครับบ้างต้องขออภัยด้วยนะฮะ ยังไงนะฮะผมก็ทำตามหน้าที่ของผมเหมือนเดิมนะครับก็คือหาข้อมูลดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะ ก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะฮะ ก็เป็นห่วงจากใจจริงครับ เดี๋ยวนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวมาพูดถึงจังหวัดชลบุรีนะครับ จังหวัดชลบุรีก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดทางภาคตะวันออกนะฮะ ซึ่งไม่ห่างจากกรุงเทพมหานคร เลยนะฮะคุณผู้ชมถ้าเรามาเส้นถนนบางนาตราดนะฮะ อันนี้เป็นชื่อเดิมนะฮะ ชื่อใหม่ก็คือถนนเทพรัตนะนะฮะ ก็จะผ่านในส่วนของ ช่วงจังหวัดนะครับของอำเภอ บางปะกงนะครับแล้วก็เข้าไปในเขตของจังหวัดชลบุรีนะฮะคุณผู้ชม สำหรับจังหวัดชลบุรีนะฮะก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ทะเล ภูเขาก็มีบางพื้นที่นะฮะแล้วก็ในส่วนของสวนนงนุชนะครับที่จัดในส่วนของ พัทยานะครับก็ถือว่า เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลยที่ สร้างเศรษฐกิจสร้างเม็ดเงินมหาศาลนะครับรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะฮะ เพื่อมาชมความงามที่นี่โดยเฉพาะนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนจะไปแปลลงนะฮะกระดาษเดี๋ยว ผมนำนะครับภาพบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวของ จังหวัดชลบุรีนะครับมาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งจังหวัด ที่นะครับน่าไปท่องเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชม ก็ถือว่า ถ้าเทศกาลนะครับช่วงปีใหม่ก็ มีการจัดการเขาดาวขึ้นทุกปีนะครับ ต้องขออธิบายคร่าวๆก่อนจะไปแปลสดลงกระดาษนะคุณผู้ชม และนี่ก็คือแผนที่คร่าวๆนะฮะคุณผู้ชม ที่ผมนำมาฝากนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับก็จะติดในส่วนของฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็ เป็นระยองนะฮะคุณผู้ชม นี่นะครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็บางส่วนก็ ติดไปในส่วนของทะเลนะฮะคุณผู้ชม ขออนุญาตนะฮะเขียนตัวเลขสดลงกระดาษนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมพามาแปลไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวนะครับมาทราบข้อมูลในส่วนของ พื้นที่นะครับของ จังหวัดชลบุรีกันก่อนนะคุณผู้ชม พื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับก็มีทั้งหมดนะฮะ 10,000 นะครับ 1,300 นะฮะ ตารางกิโลเมตรนะฮะ ต่อมานะฮะมาดูในส่วนของประชากรนะฮะ ประชากรก็มีทั้งหมดนะครับ1 ล้านนะครับ 503,000 นะครับ500นะฮะคุณผู้ชม ก็มีประชากรค่อนข้างที่จะ หนาแน่นพอสมควรนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะฮะเรามาวิเคราะห์ในส่วน2ข้อมูลนี้กันก่อนนะฮะ สำหรับข้อมูลของ พื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับที่ผมบอกไปเบื้องต้นก็คือ 11,300 ตารางกิโลเมตรนะฮะ ก็ถือว่าตัวเลขที่น่าสนใจนะครับก็คือในส่วนของ ที่ผมจะวิเคราะห์ก็คือ 11 นะฮะ แล้วก็เป็น 30 นะฮะก็น่าสนใจนะครับ ก็จะแบ่งออกมาก็คือดังนี้นะฮะคุณผู้ชม ก็คือ 11 แล้วก็ 30 แล้วก็จับออกมาก็เป็น 03 นะฮะ ต่อมานะครับจะมาดูในส่วนของประชากรที่ผมบอกไปเบื้องต้นก็คือ1 ล้านนะครับ 503,500 กว่าท่านนะฮะ ก็จะจับตัวเลขดังนี้นะครับซึ่งมีตัวเลขไปสัมพันธ์กับ พื้นที่นะครับเบื้องต้นข้างบนก็คือเลข3นะฮะ ก็จะจับคู่นะครับเป็นแค่2ตัวนะครับ แล้วก็3ตัวนะครับด้านหน้านะฮะก็ถือว่าตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ทศนิยมนะครับตรงนี้นะครับเลข1ก็คือทศนิยมตรงนี้ครับ ผมจะตีไปเป็น0เลยนะฮะคุณผู้ชม ก็คือ10นะครับ แล้วก็01ต่อมานะฮะมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังก็คือ ตัวเลขในส่วนของ5 3 5แล้วก็ จับคู่ออกมานะครับก็เป็น35แล้วก็53นะฮะ ก็จะประมาณนี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชมก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ